ออโรราแสงเหนือค่ะทุกคน โอ้ my god ในชีวิตดีไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มา สวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ เย้ สวยทุกมุมเลยอ่ะ โอ้ my god สวยมากเธอ อ้ายช้าง กูทำได้แล้วกูมาหามึงอ้าย
โอ้ย
อุ้ยตอนเลย บอกว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งสวีเดนใช่ไหม
ใช่
ทุกคนตอนนี้เต็งกี้ก็มาอยู่ข้างนอกเมือง ห่างไกลจากเมืองโรวาริมีมากเลยนะคะ นั่งรถบัสมา หก ชั่วโมงค่ะทุกคน ด้านหลังเต็งกี้รถบัสจากทุกคน ซึ่งตอนนี้เต็งกี้ก็มารอเพื่อนสาวอยู่นะคะ นางบอกว่านางกำลังเดินมาจากที่พักค่ะทุกคน เมืองนี้ชื่อว่าอะไรเต็งกี้ก็ไม่รู้นะคะทุกคน แต่ว่าหนาวมากนักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะว่าคนลงป้ายนี้เยอะมากเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเต็งกี้จะพาทุกคนไปเดินที่เมืองนี้นะคะ และเดี๋ยวเต็งกี้จะถามเพื่อนว่าเมืองนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ทุกคน ตอนนี้อยากจะบอกว่าหนาวมาก เพราะว่าหนาวกว่าที่เมืองโรวานีมีที่เต็งมาอีกนะคะทุกคน โอเคทุกคน เพื่อนสาวที่อยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงไหนจ๊ะ อีช้าง อ้ายอีช้าง เพื่อนเต็งกี้มาแล้วค่ะ เพื่อนสาวเต็งกี้มาแล้ว เบิง กูทำได้แล้วกูมาหามึงอ้ายอ้าย
โอ้ย
อุ้ยอีต้นเลย อุ้ยแต่งหน้าด้วยเหรอ แต่งหน้าสวยแต่งหน้าเวลาเพื่อนเหรอ
ไปรอเพื่อนเอาขวดไปขายด้วยค่ะ
ไปค่ะมึง เมืองนี้ชื่อว่าอะไรนะมึง อ่านว่าอะไรวะ
ชิปิ
อ่านอย่า อ่านว่าอะไร
ชิปิจาวี
คิปิจาวีเหรอ
เออจาวีแปลว่าเขื่อน
อ๋อคือแล้วขึ้นอยู่ไหน
แปลว่าแดมนู่นมึงเห็นไหมนู่น
อยู่อยู่ทั้งใส่ทั้งพูดบ่
เออ
โอ๊ยลอยแล้ว
นะ
วีนี่
ขวางทางเขา
เหรอ โอ้ my god เลิศมากเลยมดแดง เขาบอกว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งสวีเดนใช่ไหม
ใช่
นิดเดียวคือข้ามเขาเขาเรียกว่าอะไร
ชั่วโมงเดียว ชั่วโมงเดียวไปสวีเดน
หรอ เออเลิศมากเลยอ่ะ
กูออกชื่อไม่ได้ชื่อว่าคาสักอย่างนี่แหละอายเขาอีดอกออกชื่อไม่ถูก
<laughs> โอเคทุกคน มาถึงแล้วค่ะทุกคน เย
ข้วดละประมาณไอ้กระป๋องละประมาณสิบห้าเซนแต่ละกระป๋องราคาไม่เท่ากัน
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้ากระป๋องใหญ่ก็แพงประมาณยี่สิบเซนมั้งอันนี้สิบห้าเซน
เลิศเนาะ เออเลิศเอาทั้งขวดแก้วขวดขวดกระป๋องแบบแคนได้หมดเลยเหรอ
ใช่
เลิศเนาะ
อย่างอันนี้มันไม่เอาเราก็ทิ้ง
อ๋อเหรอ อ๋อเลิศเนาะเธอ
ถ้าเป็นขวดอย่างเงี้ยขวดแชมเปญแบบเนี้ยมันก็จะแพง
จะ เออเพราะมันเป็นแก้วถูกไหม
ใช่
เออเลิศเนาะ
แล้วขวดเบี้ยวมันไม่เอาด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ที่มันหมุนเพราะว่ามันหมุน
ฉันอยากรู้ว่าทั้งหมดที่เธอหิ้วมาเนี่ยอยากได้กี่ได้ได้ทั้งหมดกี่เซน
ตอนนี้สามยูโรแล้ว
อุ้ยสามยูโรแล้วว้ายอีดอก sorry <laughs> มึง มึง อีดอก ทั้งวันทั้งวันกูเดินเก็บขวดขายดีกว่าปะได้กี่บาทดูซิได้ได้ได้เท่าไหร่คะ
twelve forty-five cent
Oh my god สิบสองยูโรเธอเยอะมากได้เงินค่าผลไม้แล้วปะสรุปฉันอยู่เมืองอะไรนะเนี่ย
Kilpisjärvi
ตอนนี้เต็งกี้ก็อยู่ที่เมืองคีปิตจาวีนะคะทุกคนซึ่งเป็นเมืองที่เพื่อนสาวเต็งกี้เขาอยู่ที่เมืองนี้ค่ะทุกคนโรงแรมคือดีมากเลยเธอ Oh my god อืม
ใช่ เป็น fine dining ของเมืองนี้เลยนะ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารของโรงแรมนะคะทุกคนโรงแรมชื่ออะไรนะ
เอ่อ Santa Claus Raka
รากะ
Raka Hotel
อ๋อเหรอเออนั่นแหละทุกคนชื่อตามนี้แหละ ตอนนี้เราจองร้านอาหารที่โรงแรมนี้ไว้ตอนสองทุ่มนะคะทุกคน
สองทุ่ม
เพราะว่าสามีนางเป็นเชฟค่ะทุกคนแล้วนางก็แนะนำ
เป็น head chef ค่ะ
ค่ะ ใช่ไหมคะต้องอร่อยนะคะไม่อร่อยจิกหัวเมียนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ my god สวยมากเลยทุกคน เปิดประตูออกมาจากห้องก็เห็นวิวนี้เลยค่ะทุกคน อ๋อทุกคนสวยมากเลยด้านหลังเต็งกี้ทุกคน โอ้ my god Kilpisjärvi ค่ะทุกคนสวยมาก ดูดิเนื้อตาคือแบบ โอ้ my god เนื้อตาแท้ๆคือสวยมากๆจริงๆทุกคนในกล้องมันอาจจะไม่เห็นชัดเนาะแต่ว่าของจริงสวยมากวันแดง โอ้ my god
แล้ววันนี้มีแดดด้วย
โอ้เหรอ
วันนี้มีแดดด้วยแบบท้องฟ้าเปิด
โอ้
สวย
ฉันจะได้เห็นแสงเหนือไหมวันนี้เธอ
เปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะที่จะเห็น
ใช่ไหมเพราะเมื่อคืนมันไม่มีแสงเหนือนะฉันก็แอบแบบแอบเสียดายเล็กๆเลยอย่างเงี้ยโอเควันนี้เราไปไหนกันเนี่ย
ใช่ ขึ้นเขาค่ะ
ขึ้นเขาเนาะ
จะขึ้นไปดู lake
เออไป lake ไป lake ใช่
ที่อยู่บนภูเขา
เออเออ
ใช่
Oh my god จริงๆอ่ะเราตั้งใจจะไปอะไรนะสามประเทศที่เป็น border อ่ะเหมือนบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรวะสามเหลี่ยมทองคำอ่ะเธอแต่ว่า
สามเหลี่ยมทองคำใช่
ด้วยความว่ากระเทยเนาะไม่เคยจองไม่เคยอะไรสักอย่างค่ะทุกคนก็จองไม่ทันค่ะเพราะว่าที่นี่ต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนๆอ่ะทุกคนแต่ว่า
ทัวร์เต็มค่ะ ทัวร์เต็มทุกทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน
ภูเขาที่สูงเป็นอันดับสองของฟินแลนด์
ไหนตรงทางพูนบ่
ใช่ ชื่อว่าภูเขาซาน่า
อ๋อทางนู้นเธอทางนู้นเธอด้านหลังเต็งกี้นี่นี่ภูเขาภูเขาลูกนั้นภูเขาลูกนั้นเพื่อนสาวบอกว่าเป็นภูเขาที่สูงที่สุดเป็นอันดับสองของ
ของฟินแลนด์
ฟินแลนด์นะคะชื่อว่าอะไรนะคะ
ซาน่าค่ะ ซาน่า Mountain
Sana Mountain ค่ะทุกคน
เออ
แต่ถ้าเดินจากนี้ไปประมาณห้ากิโลเนาะ
ห้ากิโล
ไม่เดินค่ะไม่ไปค่ะเหนื่อยค่ะไม่ไปค่ะเดินแค่รอบๆนี้ก่อนนะคะ ทุกคนเราไม่ได้ไปกับพวกซาฟารีต่างๆซาฟารีนี่ก็คืออะไรบอมบแดงซาฟารีคืออะไรอ่ะ
เอ่อก็คือ
ทัวร์ปะบริษัททัวร์
ทัวร์บริษัททัวร์กิจกรรม outdoor เช่นหมาฮัสกี้ลากเลื่อนแล้วก็ไปกับ
เออ
snowmobile รอบเมือง
แต่มันต้อง แต่มันต้องจองเป็นเดือนๆใช่ไหม
มันต้องจองใช่เพราะว่าที่เนี่ยมันมีแค่เอ่อสองบริษัท
ใช่ เออ
สองบริษัทแล้วนักท่องเที่ยวเยอะช่วงนี้นักท่องเที่ยวกำลังลง
เออ โอ้ my god ไม่แต่ว่าหล่อนพาฉันมาตรงนี้ก็ถือว่าเลิศมากนะเพราะมันมองได้เห็นสามประเทศเลยใช่ปะตรงไหนบ้างวะ
ใช่ ใช่ ฝั่งฝั่งขวามืออันนั้นจะเป็นนอร์เวย์
อุ้ยตรงนู้นเหรอ
ใช่
อุ้ยภูเขาสูงมากสวยมากหิมะเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ก็คือขับรถไปชั่วโมงหนึ่ง
เออแล้วเนี่ย
ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสวีเดนข้ามเอ่อทะเลสาบข้าม
เลคเนี่ย
lake ไปใช่ก็จะเป็นสวีเดนอันนั้นก็คือขับรถก็แค่ชั่วโมงหนึ่งเหมือนกันจาก
อ๋อเหรอ
เอ่อชั่วโมงหนึ่งแล้วก็จากถนนถนนหลักอ่ะแล้วก็เดินข้ามเมืองไปประมาณสามร้อยเมตร
เออ อ่าฮะ
ก็จะถึงสวีเดน
เออจะว่าไป
ร้านนั้นอ่ะเอ่อบ้านป่าเมืองเถื่อนก็จริงแต่ว่าแค่แบบ normal supermarket อ่ะ
เออ
มีข้าวเหนียวขาย
ที่ไหนเอาอีสวีเดนนั่นเหรออ๋อเลิศเนาะ
ที่สวีเดนใช่ มีข้าวเหนียวขายฉันแบบ
เอาไปตัสเลิศไปตัสดี
ใช่ ฉัน impress มากไปตอนแรกฉันกรี๊ดเธอมีข้าวเหนียวขาย
เออ
อืม
เออเลิศ แต่จริงเราไม่ต้องมาเราเราไม่ต้องไปกับทัวร์ก็ได้นะเราหมดตรงนี้ก็เห็นสามประเทศแล้วนะเธอ
ใช่
ใช่ไหมสวีเดนนอร์เวย์
แล้วก็ฟินแลนด์
ฟินแลนด์อ๋อ my god ฉันเหยียบฟินแลนด์อยู่แล้วเนี่ยเออเลิศ
ใช่เรากำลังเหยียบฟินแลนด์อยู่ค่ะ
เออแล้วนั่นยอดเขาอะไรนะ
ซาน่า
ซาน่านะคะทุกคนโอ้
อือฮึ
my god อ่ะดูรอบๆค่ะทุกคน
ที่จริงอ่ะเอ่อตรงทะเลสาบตรงนั้นอ่ะ ถ้าเราไปยืนตรงทะเลสาบอ่ะ
เออ
นาฬิกาของเวลาเราอ่ะ
เออ
ถ้าใครใช้ iPhone มันจะเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเวลาของนอร์เวย์
ไหนตรงไหนทะเลสาบนะ
ตรงทะเลสาบตรงนั้นอ่ะ
แต่เดี๋ยวเราไปกันไหม
เดี๋ยวเราไปกัน
อ๋อเลิศอ้าย happy อยู่บนแดงเลิศมากเลย่ค่ะทุกคนเนาะอยู่ตรงนี้ก็เห็นสามประเทศได้เนาะสวีเดนนอร์เวย์แล้วก็ฟินแลนด์ที่เต็งกี้กับมดแดงเหยียบอยู่นะคะทุกคน
คะ อืม ฟินแลนด์ ค่ะ
ไปค่ะเดินกันต่อจ้ะแค่นี้ก็เหนื่อยเลยนะเธอ หนาว
เหนื่อยค่ะทุ่ม
ตอนแรกมาหนาวมากแล้วพอเดินไปเรื่อยๆเริ่มร้อนนะคะทุกคน
เริ่มอุ่น
เออเริ่มอุ่น <laughs> ไม่ร้อนสิเริ่มอุ่นค่ะทุกคน เมื่อกี้เราสะกดจิตฉันว่าเราเดินไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะไม่จมค่ะอีดอกหายไปครึ่งตัวค่ะ
นี่ดอกแต่ละคนตัวหนักกันไงก็เลยจม
โอ้ my god เธอสวยมากนะ วิวหลักร้อยหลักล้านเธอ สวยมากเนาะ Oh my god เธอทุกคนคะถ้ามาที่นี่นะ
สวยมากเลยค่ะ
ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆค่ะใช้ไปเถอะค่ะเพราะมันสวยจริงๆทุกคนมันแบบ โอ้ my god โคตรรักโคตรพ่อโคตรแม่สวยอะทุกคนขอพูดคำหยาบๆนี่คือมันสวยมากแบบ
อ่ะ
ทุกมุมจริงๆทุกคนดูดิ โอ้ my god เดี๋ยวเราไปไหนต่อหมดแดงไปบ้านนั้นน่ะ
ไปจุดแคมปิ้ง
แคมปิ้งเหรอ
ใช่จุดแคมปิ้งข้างบน ที่นี่เป็นจุด camping หรือว่าเป็นจุดพักสำหรับคนที่เดิน เอ่อ trekking
อ่าฮะ
ขึ้นมาเขาก็จะมาแบบ เป็นจุดพักที่นี่ ฝั่งนู้นเป็น อันนั้นก็จะเป็นแบบ
กระต๊อบพัก
เป็นกระต๊อบที่ก่อกองไฟ ก็มีมีฟืนมีอะไรให้
พักเหนื่อยป่ะ
ใช่ พักเหนื่อยมี แต่ว่ารู้สึกว่าที่นี่จะไม่มีห้องน้ำนะ
เออ อ๋อเหรอ
ไม่มีห้องน้ำก็คือ ถ้าใครที่ปวดปวดหนัก
เออ
ก็จะหาทางเอง ปวดเบาก็ฉี่แถวนี้แหละ
อ่าฮะ
แล้วก็ฝั่งที่เราเห็นอยู่ขาวๆ ตรงนู้นที่เป็นกลุ่มคนดำๆอ่ะ
เออเออเออ
เป็นทะเลสาบ ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งแล้ว
โอ้ my god
อืม คนก็จะมาทำ ice fishing กันก็คือตกปลาน้ำแข็งจะมีที่เจาะหมุนๆใช่
อ๋อเหรอ แล้วมันมีปลาจริงเหรอวะ
ปลามี
อ๋อเหรอ
แต่ว่าต้องเจาะลงไปลึกๆหน่อย แล้วก็ต้องมีแบบ
น้ำจืดปลาน้ำจืดใช่ไหม
ใช่น้ำจืด
เออเออเออ มึงเราพูดคำว่าสวยกินกี่คำแล้ววะกี่ครั้งแล้ววะ
นับไม่ถ้วนค่ะ
<laughs> ใช้คำแบบได้เปลืองมากคำว่าสวยอ่ะทุกคน
คือสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมอ่ะ
เออเนาะ
ที่จะแบบเน้นธรรมชาติ ผู้คนจะ รักษาธรรมชาติ เอ่อ ในช่วงที่เป็น winter อ่ะเขาจะไม่อนุญาตให้หักต้นไม้
เออ
คือถ้าเป็นคน local เขาจะไม่หักเขาจะบอกว่าเป็นการแบบ
เออ
hurt Mother Earth
Oh my god
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็นช่วง summer ที่ลูกค้าเยอะๆ หมายถึงว่านักท่องเที่ยวเยอะๆ ในโรงแรม
เออ
ร้านอาหารน่ะ
เออ
น้ำจะไม่พอใช้ ทั้งๆที่เรามีเขื่อนสองเขื่อนใหญ่มาก แล้วก็เขื่อนตรงนี้ แต่น้ำไม่พอใช้ เนื่องจากเขาไม่อยากไปทำลายธรรมชาติ น้ำไม่พอใช้นะ
อ๋อเหรอ ทำไมถึงไม่พอวะ
ก็เพราะว่าเขาไม่อยากแบบเอาเขาเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาไม่อยากจะไป ทำร้ายธรรมชาติโดยการเอาน้ำมาใช้ ไม่อยากจะไปเขาเรียกว่าอะไรว่าเอาไม่ใช่เอารัดเอาเปรียบสิทำ
ไม่อยากรบกวนธรรมชาติป่ะ
เออ ไม่อยากรบกวนธรรมชาติอืม
อ๋อเหรอ ดูเหมือนเขา appreciate ในสิ่งที่เขามีเนาะแล้วเขาก็ไม่อยากแบบว่ารบกวนเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็ ทะเลสาบก็คือห้ามตกปลา ต้องมีคนที่มี license แล้วก็จะอนุญาตให้ตกปลาเฉพาะเป็นช่วงๆเท่านั้น
เออ
อย่างเช่น
เออ
ช่วง summer ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย
อ่าฮะ
นอกนั้นก็ไม่อนุญาต
เธอมันแบบ
อืม
เห็น
ดูตรงนี้ดิ
สวยเวอร์อะเออทุกคน
สวยมาก
อ่ะกลับกล้องแล้วกันอ่ะ
อ่าเล็กๆนั่นคือเป็นหมู่บ้านของคน
ดูดิ
local นะคะ
อ่าฮะไกลๆนู่นนะทุกคน
ใช่ไกลๆนู่น
แล้วขาวๆนั่นคือ lake ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะเดินไปอีตรงที่บอกเปลี่ยนเวลาได้ไหม
ซึ่ง ใช่ก็คือตรงนั้นแหละตรง lake อะ
อืมอืมอืม
ซึ่งทุกเดือน เดือนเม
อ่าฮะ
เอ่อ เดือนพฤษภาจะมีเทศกาลตกปลาของที่นี่
เออ
Ice Fishing ก็คือ
เออ
คนจากนอร์เวย์จากสวีเดนก็คือจะมาตกจะเป็น competition ของสามประเทศกัน
อ่าฮะ
ก็คือใครที่ตกได้เยอะที่สุด ก็จะชนะ
เออ
แต่ปลานี่เขาไม่ได้เอามากินนะเขาตกมาเขาก็เอาคืน
เอา เอาไปปล่อยเหรอ
เอาไปปล่อยคืนทะเลสาบ
อ่ะแต่เธอแต่ตกมาแล้วมันไอปลามันก็เจ็บปากแล้วว่ามัน
ใช่ ก็นั่นน่ะสิคือมันคือแบบเหมือนมันย้อนแย้งอ่ะนึกออกปะ
เออ เออ
รักธรรมชาติแต่ตกปลาเข้ามาแล้วก็คือปล่อยมันคืน
ถ้าเป็นสุภาษิตไทยนี่เขาเรียกว่ามือถือสากปากถือศีลเนาะเออว่ะ
ถูกค่ะ อืม
ถูกไหมแต่เออแต่ก็ว่าเออเนาะเป็นประเพณีของเขาเนาะก็ว่าเขาไม่ได้ทุกคน
ใช่ประเพณีของเขา อืม
แต่คือสวยมากจริงทุกคนเอาอีกแล้วพูดว่าสวยอีกแล้ว
เออ
ทุกคน ตอนนี้เต็งกี้อยู่บนทะเลสาบค่ะ ที่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god กว้างมากเลยทุกคนดูสิกว้างๆแบบนี้นะคะ ก็คือทะเลสาบค่ะ ตอนช่วงซัมเมอร์มันก็จะเป็นน้ำใช่ไหมมดแดง
ใช่เป็นทะเลสาบ
เออ
ลึกมากด้วยนะที่เนี่ย
ใช่ไหม เนาะดูดิทุกคนนี่คือทะเลสาบนะคะ ที่เต็งยืนอยู่นะคะ ทุกคนดูสิ เย้หนาวมากด้วยนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีเมฆเลยค่ะทุกคน ดูสิคะฟ้าสวยเหมือนหน้าเต็งกี้กับหน้ามดแดงเลยค่ะ ทะเลสาบนะคะ ทุกคนช่วงซัมเมอร์มันก็จะเป็นน้ำนะคะ
แล้วน้ำลึกมากนะคะ อีดอกลึกแบบ
อ๋อ น่ากลัวเนอะ
อืม
มันมีปลาไหมปลาน้ำจืดไหม
มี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 ปลา
แล้วแข็งๆนี้ปลาตายนะ
มันน่าจะอยู่แบบลึกๆเข้าแบบก้นเขาเรียกอะไรนะ ของทะเลอ่ะเออของทะเลสาบอ่ะปลามันจำศีลเธอมันมุดในโคลน
เออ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  เนาะ เออเออเนาะมันปลาดุกเนาะ
อืมอืมนี่แหละ
เหรอเรามีความเป็นบ้านนอกเหมือนกันนะปลาดุกนะปลาดุกในโคลนเนาะ
เนาะ กระดูกใต้ตมอีดอกอืม <laughs>
อีดาง
สู้ค่ะอ่ะสู้
บอกไป
<laughs> สู้ค่ะ
อีแดง สะกดจิตกูสุดฤทธิ์บอกว่า ไม่จบไม่จบมึงเบาอีดอกสะกดจิตกู ทุกคนกลับมาที่โรงแรมแล้วจ้าวันนี้มดแดงใจดีมากเลยนะคะทำอะไรให้ทานกับมดแดง
ขนมจีนน้ำยาป่า
ตีนไก่ไหม
ตีนไก่น้ำยาป่าที่ใส่กะทิอ่ะ
อ๋อ เขาไม่ใช่น้ำยาป่าค่ะน้ำยาตีนไก่ค่ะทุกคน
อ๋อ อ๋อ
ไปค่ะทุกคนวันนี้มดแดงมีผู้ช่วยด้วยค่ะชื่อน้องต้าค่ะ
คนชื่อต้าจะหีเพียวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องต้า <laughs> ตีนไก่สุกยังคะ
ยังค่ะรออีก
โอ้ my god
แป๊บนึงนะคะ
แต่ละทุกคนปลอมมากเห็นกล้องที่เลยคนปลอมแบบมีขามีขา นี่ดอกเมื่อกี้เมากันคนละเรื่องเลยนะเมื่อกี้
เออเมื่อกี้นี่
เมื่อกี้คุยเรื่องแบบโอ้โหใต้สะดือกันสุดฤทธิ์
เป็นไฟดอกเมาส์คนเมื่อกี้
<laughs> ใครไม่อยู่ตรงนี้โดนเมานะฉันบอกไว้ก่อนเลยนะใครไม่อยู่ตรงนี้นะ
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกินเดี๋ยวเราจะไปกินน้ำยาตีนไก่กันนะคะทุกคน ใส่ผงฟุ้งฟิงด้วยค่ะ
ผมทิ้ง
ผงฟุ้งฟิงไปเลยค่ะเอาใส่มากอร่อยมากค่ะใส่น้อยอร่อยน้อยเนาะ ไปจ้า ไปจ้าผงฟุ้งฟิงมาค่ะ ไปเลยค่ะใส่ไปค่ะผงฟุ้งฟิงค่ะ ใส่มากอร่อยมาก โอ้ my god ทุกคนตอนนี้กำลังจะได้กินแล้วนะคะขนมจีนน้ำยา
มึงลวกเสร็จ
ตีนไก่ค่ะทุกคนอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเพราะอยู่ลอนดอนไม่ค่อยได้กินนะคะ
โอ้ย น้ำข้นมาก
ต้องมากินที่ฟินแลนด์นะคะที่อะไรนะกาปิตอะไรวะ
คีปิสจาวี
คีปิจาวีค่ะทุกคนไม่ใช่กาปิจาวีนะคะ
กับ
ไปค่ะไปค่ะไปค่ะอ๋อ
เอาอีกน้ำอีกไหมเอาน้ำอีกเนาะ
ได้
เพราะฉันคิดถึงเธอนี่นา
นี่นานี่นา
นี่นา เฮลเลเฮลเลวกา มาค่ะทุกคนขนมจีนน้ำยาตีนไก่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนอร่อยไหมคะมดแดง
อร่อยค่ะมาแห้งตีนกันค่ะ
มาแห่ตีนค่ะทุกคนโชว์ตีนเลยค่ะตีนไก่นะไม่ใช่ตีนมึงนะ
ตีนคนอ่ะโอเคนี่ค่ะ
อุ้ยเปื่อยมากเลยอ่ะ
ตีนไก่ซื้อมาจากสวีเดนนะคะ
ทุกคนมาค่ะแต่ make in ตุรกีหรือเปล่า
ใช่
ใช่
ใช่ไหมอืมดูสิตีนรสมากเลยอ่ะ
จะมัน
อืม
จืดๆไปว่ะ
นัวทุกคน ผงชูรสเมื่อกี้เยอะมากเลยเนาะที่ใส่ลงไปเนาะอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะมาทุกคนมาค่ะตีนไก่ค่ะที่ฟินแลนด์ค่ะ In the middle of nowhere in Finland นะคะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของฟินแลนด์เหมือนกันค่ะ
อืม
เธอปีกไก่แบบต้องขอบคุณมดี
ต น
เอาตีนไก่ขอโทษค่ะ พูดไม่หยาบคายพอเนาะตีนไก่นะคะต้องขอขอบคุณมดแดงนะคะแล้วก็น้องต้าด้วยนะคะนะคะขอบคุณมดแดงค่ะ
อืม ตีนไก่คาปากกูเลยค่ะหันกล้องมา
ค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่ต้อนรับเต็งกี้นะคะพรุ่งนี้ก็กลับแล้วเนาะไม่ต้อนรับเลยเนาะเลี้ยงส่งสิ
อืม อืม
มาค่ะทุกคน อุ้ยจีซี่
ต้อนรับเลี้ยงส่งในมื้อเดียวจบ
ในคราเดียว
อืม
ก็ไม่
ไม่เข้าใจตอนแรกตักมาตีเดียวพอเป็นพิธีสวยๆเหรอ
ไม่ตอนแรกมันยังไม่หิว
ตักมาเรียกน้ำย่อย
ตอนนี้มันหิวแล้ว
ตอนแรกไม่ได้เหรอแล้วตอนนี้
อืม
ตอนนี้ ตอนนี้จานเท่านี้ค่ะอีดอก โอ้ยอีดอกมีความสุขมากเลยอ่ะ
กินตีน
เอออีดอกกูไม่เคยอิจฉาเลยอีพวกมี Hermès มีชาแนลมีหลุยส์วิตตองถือน่ะกูอิจฉาอิจฉาอีพวกแดกตีนไก่แดกซุปหน่อไม้แดกแบบลาบปลาดุกฟูแดกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอย่างกูอิจฉาอิจฉาเด้ออยู่เมืองนอกอ่ะจริงๆ
ถูก
อืม
ทุกคนแล้วหนึ่งในกิจกรรมที่มาฟินแลนด์แล้วใช่ไหมคะก็ต้องมานี่ค่ะทุกคนเห็นด้านหลังติ๊กกี้ไหมคะไม้ไม้แบบนี้คืออะไรคะทุกคน แสดงคาบาเล่ค่ะไม่ใช่ค่ะ <laughs> มานี่ค่ะทุกคนซาวน่าจ้าทุกคนตอนนี้มดแดงกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับซาวน่าค่ำคืนนี้นะคะทุกคนเนาะก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมนะหรือว่าอะไรวะมดแดง
ซาวน่าค่ะ เป็นใช่วัฒนธรรม
ที่แบบว่าคนฟินแลนด์จะต้องมาซาวน่านะคะทุกคนพอซาวน่าเสร็จแล้วคือร้อนๆแล้วใช่ไหมคะตัวร้อนๆแล้วต้องกระโดดลงหิมะจุ้มแบบนี้ค่ะทุกคนซึ่งไม่รู้ว่าเต็งกี้จะกล้ากระโดดไหมอะทุกคน
กล้าค่ะมาแล้วค่ะต้องมาให้ถึง
เธอทำไหมแต่เราต้องทำก่อนนะ ถ้าหล่อนถ้าหล่อนกระโดดก่อนฉันก็จะกระโดดตาม
แรงมากเลยอ่ะ
เอาไหมถ้าหล่อนไม่กระโดดก่อนฉันก็ไม่กระโดดนะทำไม
เอาน้ำเนี่ยใส่เอาน้ำเนี่ยราดไปบนหิน
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เหรออ้าว
ราดลงไปเลยค่ะ
ทุกคน
มันมัวน่ะเธอ
เราเราเอาเอาปัดหน้ากล้องนี้หน่อยปัดหน้ากล้องหน่อยเออ ทุกคนพอเราเข้าไปซาวน่าประมาณสิบห้านาทีถึงยี่สิบ
สิบห้านาที
ถึงยี่สิบนาทีใช่ปะ
เออ
เราก็ให้เราออกมาข้างนอกทุก มันจะไม่ได้รู้สึกหนาวเลยแล้วเขาให้เรากระโดดเข้าหิมะเธอมดแดงมึงก่อนเลย
ไม่หนาวเลย ไม่มึงก่อนเลย พร้อมกันมานี่
อ่ะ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 เดี๋ยวกูตั้งกล้องเดี๋ยวกูตั้งกล้อง พี่ดอกยังไงวะ ต้องอันนี้เหรอหินเปล่าวะมึงทำไมมันนูนๆวะ
ว้ายแม่เจ้าหนาวมาก
เออไม่ใช่หินนะไหนดูเซ ได้ไหม
ได้ไหม
โอเค ทุกคนเขาเข้าไปในซาวน่าแล้วต้องออกมาใช่ไหมแล้วก็ต้องกระโดดลงหิมะ
มึง เราต้องแบบออกมาแล้วเข้าเลยไม่ใช่ยืนตรงนี้มันหนาวแล้ว
เอาเหรอเอาเลยหนึ่งสองสาม ไหนอะ ไหนอยู่ไหนอะ
มึงเห็นไหม
โอ้ยเห็นแล้วนี่ไงทุกคนแสงเหนือ ทุกคน บนหัวเต็งกี้ ติมดแดงถ่ายรูปสิ
อ่ะ สามารถเห็นจากกล้องได้ปะ
โอ้ ยเห็นได้ไหมอุ้ยเห็นไหมทุกคนแสงเหนือเห็นสีเหลืองเขียวๆด้วยดูดิทุกคน
อุ้ยเห็น
โอ้ my god ไปหลังบ้านหรอนะ
ไปไปไป
ไม่เดี๋ยวมันก็มาอีกแน่ๆเลยอ่ะ
มันกำลังลอยไปที่แบบพ่อใหญ่ไอ้นั่นบอกว่าไปต้องไปหลังชาคาวชาคาวคือ
เออ ชาขาวคืออะไร
ที่เราไปเดิน hiking เห็นปะที่เราลงมาที่ฉันบอกว่าเป็น
เออเออ
family business อะนั่นแหละ
เออเออ ไฮคาวคืออะไรวะอ๋อ
ชาคารชาคาวโรงแรม
อ๋อเหรอ
มันมืดไงที่ไม่มีแบบ
เฮ้ย ทุกคนแสงเหนือ แต่แล้วว่าสวยมากเลยอ่ะ
เราไปหลังบ้านฉันปะ
โอ้ my god ไปไปไปหล่อนไปหุยทุกคน แสงเหนืออยู่บนหัวเต็งกี้อ่ะดูดิ อุ้ยฝั่งนู้นก็มีโอ้ my god มีหมดเลยทุกคนมดแดง กูไม่ต้องขยุมหัวมึงแล้ว เพราะว่ากูได้เห็นแสงเหนือ
เธอเธอมาถ่ายจากกล้อง
ทุกคนดูดิอุ้ย my god มดแดงทุกคนนี่คือแสงเหนือจากกล้องนะจากกล้องโทรศัพท์มือถือมดแดง โอ้ my god
มันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ว่าจะเป็นสีแบบเหมือนก้อนเมฆอะ
เออมันเหมือนแบบเออเป็นเมฆแบบว่า
ถ้าผ่า
ทุกคนคือในกล้อง GoPro มันไม่เห็นนะเนาะแต่ว่าดูดิโอ้ my god ดูดิสวยมาก โอ้ my god มดแดงฉันอยากเห็นเป็นสีชมพูสีม่วงอะไรเงี้ย
ก็นี่ไง pinkish
ไหน
สีชมพูหล่อนเห็นปะ
เออ เออข้างบนข้างบนใช่ไหม
เออ
โอ้ my god มดแดง อุ้ย happy มากเลยอ่ะ ทุกคน คือมองในกล้อง GoPro มันไม่เห็นเนาะแต่ว่าถ้ามองผ่านกล้องโทรศัพท์มือถือที่จะถ่ายคือมันชัดมากทุกคน happy มากเลยอ่ะดูสิ อุ้ยสีชมพูด้วยอ้ายสีชมพูเธอทุกคนดูดิอันนี้ดูจากกล้องแบบกล้องโทรศัพท์มือถือนะอุ้ยชัดมากสวยมากอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god my god อุ้ยสวย อุ้ยตายแล้วนี่หรอแสงเหนือมึง อุ้ยตรงนี้เยอะมากมดแดงตรงนี้ใหญ่มากไม่คิดไม่ฝันมึงว่าจะได้เห็นแสงเหนือแบบเนี้ย
เออ อุ้ยสวยมาก
มันเป็นแบบนี้เองเหรอวะแสงเหนือมึง
อุ้ยสวยมีสีชมพูด้วยอ่ะ
อุ้ย เออ ทุกคนอยากเห็นด้วยตาเปล่ากับเต็งกี้แบบนี้มากเลยอ่ะนี่เหรอวะแสงเหนือมึง อุ้ย
ดูฝั่งนู้นฝั่งมืดๆที่อยู่ในป่าที่สีชมพูชัด
อ๋อมันก็โอ้ย
ดูปะ
ว้ายมึง สีม่วงสีชมพูอุ้ยตายแล้วว่ามันเป็นแบบนี้อะทุกคนนี่ก็ของจริงนะทุกคนเห็นกับตาถ่ายตอนนี้เลยนะเต็งกี้ไม่ได้แบบว่าเอามาจากแอปหรือจากอู้ดูดิสีชมพูเมื่อกี้โอ้
เออ เออ
my god มดแดง
เออ เฮ้ย
โอ้ my god
สวยมาก
ในที่สุดฉันก็เจอแล้วอะดูอันนี้ก็ถ่ายจากตรงสดเลยนะดูมดแดงหันหน้ามาสิถ่ายของจริงค่ะทุกคนดูดิเห็นไหมเนี่ย
จับมือค่ะ
เออหนาวมากทุกคนโอ้ยมันต้องมองจากกล้องโทรศัพท์ถ่ายถ่ายรูปอะเนาะคือถ้าเกิด่ถ่ายเป็นวิดีโอมันจะไม่เห็นไงเนาะดูดิเห็นไหมโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วดูดิมันต้องค่อยๆถ่าย
ใช
อุ้ยมดแดงสวยมากอุ้ยทุกคน อันนี้ถ่ายจาก iPhone นะ โอ้ my god มดแดงถือกล้องให้หน่อยได้ไหม อุ้ยดูสิทุกคน happy มากเลยอะแสงเหนืออยู่เต็มกี้หมดเลยอะ โอ้ย เธอ กล้อง iPhone มันเลิศอย่างนี้เองวะเนาะ ทุกคนด้านหลังเต็งกี้ แสงเหนือค่ะออโรราทุกคนเยอะมากเต็มท้องฟ้าบนนี้หมดเลยอะอันนี้ถ่ายจากกล้อง iPhone นะทุกคนโอ้ my god ดูดิ ทุกคนตรงนั้นชัดมากเลยมดแดงโอ้ my god ดูดิ
อ่ะ
แสงเหนือโอ้ my god happy สุดๆไปเลยอะเธอโอ้ยดูดิ เธอเป็นแบบนี้เองเนาะแสงเหนือ
สวยมากเลยอ่ะ
โอ้ย เธอเห็นเห็นเป็นสีชมพูไหมมีสีชมพูไหม
เป็นสีชมพู ฝั่งนู้นเป็นสีชมพู
โอ้ยเหรอเธอโอ้ my god เฮ้ย happy มากอะทุกคน happy กับเต็งกี้ไหมคะดูดิในที่สุดเต็งกี้ก็ได้เจอแสงเหนือที่ประเทศฟินแลนด์แล้วนะคะ คือเมื่อวานแบบท้องฟ้าปิดมากเลยแล้วเต็งก็เมื่อกี้ก็บอกว่ามดแดงถ้าเกิดฉันไม่ได้เห็นแสงเหนือฉันขยุมหัวเธอ วันนี้เธอรอดเลยอีมดแดงเธอไม่ต้องโดนฉันขยุมหัวแล้วค่ะ ดูดิ โอ้ my god แบบดัดดาวชัดมากด้วยเธอ
เฮ้ย ใช่
แบบโอ้ my god
อืมดูดิ
เนอะโอ้ my god
เต็มฟ้าไปหมดเลยอ่ะ
ดูดิ happy มากเลยอะ คือเตตอนนี้เต็งกี้อยู่ข้างหน้าโรงแรมคือมีแสงสว่างเยอะมากเลยนะเนี่ยโรงแรมนี้ที่เต็งกี้พักอยู่เนาะคือแล้วแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะตัวนี้พอมันแสงสว่างเราก็ยังมองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วว่ามันคือแสงเหนือทุกคนอุ้ยดูดิผืนใหญ่มากมดแดง
อืม
อุ้ยเห็นไหม ผืนใหญ่มากเลยอะโอ้ดูดิอันนี้ชัดมาก แล้วแบบ เป็นสีเขียวเห็นตาเห็นด้วยตาเนื้อตาว่ามันคือสีเขียวแบบออโรราเธอ
ขนาด ขนาดแบบมีแสงจากโรงแรมนะก็ยังเห็นชัดขนาดเนี้ย
เออไปบ้านเธอไปไปเดินไปบ้านเธอเถอะไปไปดูแสงเหนือบ้านเธอไปเลยมดแดงขอบคุณมากนะเอ้
ไป สวยมาก
ยเธอสวยมากมึง ไม่คิดว่าไม่ฝันว่าจะได้เห็นแบบแสงเหนือแบบเนี้ย ดูดิทุกคนมันเป็นทางยาวอ่ะทุกคนเหมือนแบบเขาเรียกว่าทางช้างเผือกปะวะ
อืม ไม่แน่ใจอ่ะ
ไม่แน่ใจเนาะแต่แบบ
อืม
มึงสวยมากแบบว่า แบบมันแบบว่ามันลอยแบบพาดทั้งสองฝั่งอะคืออุ้ยดีมากเลยอะทุกคนแบบเต็งกี้
เออ
happy มากเลยทุกคน happy กับเต็งกี้ไหมคะทุกคน
แล้ว
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าแบบใครชอบแสงเหนือบ้างเต็งกี้ชอบมากแบบมันเหมือนเหมือนสิ่งมหัศจรรย์ดูแล้วแบบพอมาเห็นด้วยตาเปล่าตาด้วยเนื้อตาแล้วแบบใจมันฟูอะเธอมันแบบ
เออ
มันเป็นธรรมชาติที่เราไม่สามารถแบบกะเกณฑ์ได้แล้วแบบอยู่ๆก็มาเห็นแบบเนี้ยทุกคนแบบ
อืม
คือตลอดระยะเวลาที่ที่เต็งกี้มาฟินแลนด์คือแบบฝนตกทั้งวันหิมะทั้งวัน แล้วเนี่ยวันสุดท้ายคือสุดท้ายก่อนจะกลับลอนดอนอะทุกคนคือมันแบบ Oh my god Oh my god Oh my god ทุกคน ออกมาจากหน้าห้องของเต็งกี้ ออกมาเปิดประตูออกมาก็ นี่เลยจ้ะทุกคนแสงเหนือ นี่นี่นี่กำลังพาดผ่านทุกคนเห็นไหมเนี่ย สีเขียวๆเนี่ยทุกคนเห็นไหม ดูดิทุกคนชัดมากเลยอะ คือมองด้วยตาเปล่าเห็นเป็นสีเขียวแบบ เขียวเข้มอะทุกคนแบบ โอ้ my god ดูดิ ดูดิทุกคนมันสวยมากแบบ เป็นเหมือนทางพาดผ่านเป็นเหมือนก้อนเมฆก้อนหมอกอะไรทุกคนแต่ว่ามันดูรู้เลยว่ามันเป็นคือแสงเหนือออโรราทุกคน แต่ถ้าเกิดมันเป็นหมอกมันจะแบบเป็นเส้นแบบว่า กระจายกระจาย แต่อันนี้ถ้าเกิดเป็นออโรรามันจะแบบเป็นเส้นแบบ sharp ๆหน่อยทุกคนคือเป็นคมๆอะอธิบายไงวันดีว่าภาษาไทยทุกคน คือดีมากดูดิเห็นด้วยเนื้อตาทุกคนไปดูกันเลยเร็ว ดูดินี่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  นี่คือค่ะแสงเหนือสีเขียวๆนี่ค่ะทุกคน ดีมากเลย นี่คือออกมาจากหน้าห้องก็เห็นแล้วนะคะทุกคน ดูดิ ทุกคน ใครจะมีความสุขเท่าเต็งกี้อีกไหมอะเนี่ย ดูดิ สวยมาก โอเคทุกคน เดี๋ยวเต็งกี้ไปเข้านอนก่อนนะคะ เพราะว่ามีความสุขมากเลยค่ะ ได้เจอแสงเหนือแล้วนะคะ ทุกคนไปนอนจ้ะเจอกันพรุ่งนี้เนาะ Good night ทุกคน Morning กับเช้าวันใหม่ที่ Kilpisjärvi นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะที่ต้องกลับลอนดอนแล้วนะคะ ตอนนี้เต็งกี้อยู่ที่ห้องอาหาร Breakfast ค่ะที่โรงแรมนะคะทุกคน ดูสิคะวิวด้านหลังของเต็งกี้นี่เลยค่ะ วิวหลักแสนหลักล้านนะคะทุกคนคือดีมาก กินคู่กับอาหารเช้าแบบนี้นะคะ กับคู่วิวที่แบบว่า ข้างนอกแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยทุกคนคือแบบว่าดีมาก ทำให้แบบว่า แบบนี้เลยนะคะทำให้แบบว่าการกินอาหารมื้อเช้าของเต็งกี้วันนี้อร่อยเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะทุกคน ทุกคนได้เวลากลับลอนดอนแล้วจ้า และนี่จ้าคือโรงแรมที่เต็งกี้พักอยู่นะคะ คือดีมากราคาดีมากค่ะทุกคน ใครมาเที่ยวแถวนี้ก็เต็งกี้แนะนำโรงแรมนี้นะคะทุกคน เมื่อกี้ล่ำลากับมดแดงแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายมดแดง เจอกันนะมึง Thank you for everything นะคะ I will come back here again ค่ะ บ๊ายบาย I gonna cry <laughs> โอเค คือเพื่อนของเต็งกี้มาค่ะมดแดงต้องกลับไปทำงานค่ะ วันนี้เขาทำงานนะคะทุกคนเนาะ ทุกคนก็ต้องมีภาระและหน้าที่เป็นของตัวเองนะคะ เที่ยวได้ก็ต้องทำงานได้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นทำตัวเองให้มีความสุขตลอดเวลานะคะ ทุกคน โอเคค่ะทุกคน เต็งกี้ต้องกลับลอนดอนแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องนั่งรถโค้ชอีกหกชั่วโมงเพื่อไปที่โรวานิมีนะคะ แล้วก็ต้องนั่งเครื่องต่อกลับไปลอนดอน โอ้ my god ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลค่ะ แต่ว่าเต็งกี้มีความสุขมากค่ะ เพราะว่าเต็งกี้ is happy ค่ะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครอยากให้เต็งกี้ไปกินไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าใครสงสัยกับการมาเที่ยวฟินแลนด์ในทริปนี้ก็คอมเมนต์มาถามเต็งกี้ได้นะคะ เดี๋ยวเต็งกี้จะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เต็งกี้ is happy bye อุ้ยเดินเลยแล้วค่ะ เดินเลยแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ